ถึงเวลาลอย
มันไม่ได้เกิดจากโลกนี้ แต่มาจากมิติที่ไม่มีใครค้นพบ สิ่งที่ไม่แก่ ไม่ตาย และกินความกลัวเป็นอาหาร มันอาจมาในร่างตัวตลก แต่แท้จริงแล้ว มันคือสัตว์จากความว่างเปล่า นอกจักรวาล ผู้ที่มองเห็นแสงสว่างแห่ง Deadlight ของมัน จะกลายเป็นบ้าในทันที คืนนี้แอดไมล์จะพาทุกคนไปรู้จักกับอิดว่ามันเกิดจากไหน ทำไมต้องฆ่าและล่าเด็ก และอะไรคือสิ่งที่มันกลัวมากที่สุด เ อ็น เอฟ Streaming สถานที่แห่งความสุข รวมแอปสตรีมมิ่งชื่อดังครบวงจรความบันเทิงแบบไร้ขีดจำกัด เริ่มต้นเพียง สี่สิบเก้า บาท ประหยัดไปมากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ไม่ว่าจะดูหนังฟังเพลงก็ไหลลื่นไม่มีสะดุดสนุกได้ทุกที่ จบครบในที่เดียวครับ ลองเลย เอ็น เอฟ Streaming ในข้อมูลหนังสือ Night Truth บอกว่าอิดเป็นสิ่งมีชีวิตตระกูลเกรมอร์ หมายถึงเผ่าพันธุ์สิ่งมีชีวิตที่สามารถเปลี่ยนรูปร่างได้ แล้วพวกมันก็มีอยู่จริงในตำนานหลายแห่งทั่วโลกเลยนะครับ แต่ไอ้เจ้าอิดเนี่ยเหมือนจะรวมความเลวร้ายทั้งหมดอะอยู่ในมันตัวเดียวครับ สายพันธุ์ของอิดอะบางครั้งก็ถูกเรียกว่า Deadlight เป็นแค่เหมือนพลังงานแสงครับ จนเราอะไม่สามารถเห็นรูปร่างที่แท้จริงของมันได้ รูปร่างทางกายภาพเท่าที่สมองมนุษย์จะรับไหวนะครับ คือแปลภาพออกมาเห็นเป็นแมงมุม แต่ไม่ใช่ว่ามันมีรูปร่างเป็นแมงมุมนะครับ แต่สมองมนุษย์มันประมวลผลได้แค่นั้น ใน Deadlight ดูเหมือนกับว่าจะมีวิญญาณของเหยื่อที่ถูกมันฆ่า วนเวียนอยู่ในนั้น อีกทั้งถ้าใครมองไปที่แสง คนคนนั้นจะหมดสติในทันทีครับ อิดอยู่ลึกลงไปใต้เมืองเดอร์ลี่ รัฐเมน มันน่ะสามารถแปลงร่างเป็นมนุษย์ สัตว์ หรือวัตถุใดๆก็ได้ รวมถึงการผสมผสานกับสิ่งแวดล้อมโดยทั่วไป มันก็ทำได้ครับ ความสามารถที่ว่ามีประโยชน์มากๆสำหรับมันนะ บางทีมันก็ประยุกต์ ปรากฏตัวเป็นคนที่คนอื่นรัก หรือว่าเพื่อนของเหยื่อ เพื่อล่อลวงพวกเด็กๆครับ บางทีก็ปรากฏตัวเป็นความกลัวใต้จิตสำนึกที่เลวร้ายที่สุดของเหยื่อที่จะกลัวได้ แต่ดูเหมือนกับว่ารูปร่างที่อิดชอบที่สุด จะเป็นนักแสดงละครสัตว์ที่ชื่อว่า pennywise แอดไมล์คิดว่ามันมีเหตุผลอยู่ครับ เด็กๆหลายคนน่ะชอบตัวตลกถูกไหม แต่หลายคนก็กลัวตัวตลกครับ แล้วด้วย character ตรงนี้แหละ มันสะท้อนถึงจิตใจอันบิดเบี้ยวของไอ้เจ้าอิดครับ มันน่ะชอบความสนุกในการล่าเหยื่อ แต่ก็มีความน่ากลัวความแปลกประหลาดเหมือนกับตัวตลก เอาแค่ตัวตลกทั่วๆไปนะครับ ไอการวาดปาก ทาคิ้ว ทาตา อะไรที่มันเกินพอดีอ่ะ แค่เราเห็นเราก็รู้สึกว่ามันไม่ปกติแล้วถูกปะ แล้วพอผสมกับพลังของไอ้เจ้าอิดเข้าไปอ่ะ มันยิ่งแบบ อื้อหือ ชื่อจริงของเจ้าอิดถ้าจะมีนะ ในนิยายเคยพูดถึงชื่อหนึ่งครับ คือบ๊อบเกลและพูดชื่อนี้อยู่หลายครั้งด้วย ซึ่งอาจจะเป็นการอ้างอิงถึงอัลเบิร์ตฟิชชายผู้กินเด็กในชีวิตจริง แล้วก็มีรายงานว่าเขาใช้ชื่อโรเบิร์ตเกลเป็นนามแฝงครับ นอกจากนี้บ๊อบเกลอาจจะมาจากโรเบิร์ตบ๊อบเบลชายผู้รับบทเป็นโบโซเดอะคลาวในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบหก แล้วพอเอาชื่อทั้งสองคนมารวมกันก็พอดีเลยนะครับ บ๊อบคือชื่อหน้า เกลคือชื่อหลัง อิดมีเป้าหมายหลักคือการกินมนุษย์ แล้วมันก็มักจะชอบเด็กๆ มากกว่าผู้ใหญ่นะครับ เพราะทำให้ตกใจแล้วก็ควบคุมสร้างภาพหลอนต่างๆ ได้ง่ายกว่าผู้ใหญ่ มันบอกว่าถ้าเหยื่อยิ่งกลัว รสชาติยิ่งอร่อยครับ แล้วที่เขาบอกว่าผู้ใหญ่หลอกให้กลัวยากกว่า อันนี้แอดไมล์เข้าใจนะครับ ยกตัวอย่างเป็นแอดไมล์เลย ตอนแอดไมล์เด็กๆอ่ะ แอดไมล์ชอบเอาหมอนมาวางไว้รอบตัวครับ เพราะว่ากลัวผี หรือว่าจินตนาการเห็นนั่นนี่นู่น บางทีแค่ที่มืดๆก็กลัวแล้ว แต่พอตอนเราโตขึ้นมาเหมือนจะมีเหตุผลที่พอจะแยกแยะสิ่งเหล่านั้นได้เองครับ พูดง่ายๆนะ ผู้ใหญ่มีวิธีในการรับมือกับความกลัวได้ดีกว่าครับ อิดมันไม่ได้เป็นสิ่งมีชีวิตจากโลกของเราครับ หรือแม้แต่จักรวาลของเรา แต่มันมีต้นกำเนิดในมิติแห่งความมืดที่ห่อหุ้มและอยู่รอบนอกจักรวาลทั้งหมด พื้นที่นี้ถูกเรียกว่า Macoverse ซึ่งเรื่องราวทั้งหมดอ่ะมันเกี่ยวข้องกับจักรวาลของ The Dark Tower แล้วแอดไมล์ก็เคยเล่าไปในคลิปก่อนหน้านี้แล้ว สามารถไปหาดูกันได้ครับ จากหลักฐานในนิยายจักรวาล The Dark Tower มีการบอกเป็นในว่า อิทถูกสร้างขึ้นโดยผู้สร้างสูงสุดที่เรียกกันว่า The Author บางคนก็บอกว่า The Author อาจจะเป็นแกนก็ได้ครับ แกนนี้ก็เป็นเทพที่ใหญ่ที่สุดในจักรวาลของสตีเฟนคิงอีกทั้งยังเป็นผู้สร้างหอคอย The Dark Tower ด้วย หอคอยนี้มีหน้าที่ในการค้ำจุนความเป็นจริงทั้งหมดของจักรวาล อิด มาทูริน The Author ทั้งสามอ่ะเปรียบเสมือนขั้วของพลังที่แตกต่างกันครับ อย่างความกลัว ความสงบ และผู้สร้างสรรค์ แต่ The Author คือขั้วที่มีพลังอำนาจมากที่สุดครับ The Author บางคนก็เชื่อว่าเป็นคนสร้างเต่ามาทูรินนะ คู่ปรับตลอดกาลของอิด ในนิยายเต่ามาทูรินน่ะเคยเรียกอิดว่า Brother Brother นี่แปลได้ทั้งพี่และน้องเลยนะ แต่แอดไมล์คิดว่าอิดน่าจะดูเป็นน้องซะมากกว่า แอดไมล์ว่าทั้งสองตนน่ะเป็นเหมือนภาพสะท้อนของกันและกันครับ ระหว่างความกลัวกับความกล้า หรือความมืดกับแสงสว่าง มีหลักฐานในนิยายบ่งบอกว่าอิดไม่ได้เป็นสิ่งมีชีวิตตัวเดียวในสายพันธุ์นะครับ เพราะว่ามีหลักฐานว่ามันกำลังตั้งท้องอยู่ ใช่ครับ มันไม่ใช่ตัวผู้ มันเป็นตัวเมีย หรือบางทีมันอาจจะไม่มีเพศก็ได้ครับ แค่สามารถขยายเผ่าพันธุ์ได้ ถ้าจะให้มองอีกแง่หนึ่งนะ อิดคุณว่ามันเป็นสิ่งมีชีวิตหรืออะไรบางอย่างที่เลวร้ายหรือเปล่า ที่มันล่าทำให้เหยื่อกลัวกินเด็ก มันทำไปเพื่อความอยู่รอดนะครับ แล้วก็ความพึงพอใจก็ใช่แหละ มันกินก็เพราะว่าต้องการมีชีวิต แล้วก็อยากสนุก แอดไมล์ตั้งคำถามนะครับ สมมุติที่เราเพิ่งพูดไปเนี่ย มันเป็นธรรมชาติของไอ้เจ้าอิดที่ถูกสร้างขึ้นมาเป็นแบบเนี้ย คุณลองมองสัตว์ล่าเนื้อดิ บางทีมันล่าเนื้อมันกินเหยื่อ อ่ะลองดูแมวนะ คุณจะเห็นว่าบางครั้งอ่ะมันไม่ได้กินด้วยซ้ำ มันฝึกล่าด้วยการตบจิ้งจกเล่นๆ ถ้าในมุมมองมนุษย์ก็เห็นว่ามันเหมือนเล่นกับเหยื่อถูกไหมครับ แต่ธรรมชาติมันเป็นแบบนั้นน่ะ คุณคิดว่าไอ้เจ้าอิดมันผิดแล้วก็มันเลวไหมครับ โอเคแหละ ถ้าเรามองจากมุมมนุษย์ มันเป็นสิ่งมีชีวิตที่เหี้ยอย่างแน่นอนครับ แต่ถ้ามุมมองของไอ้เจ้าอิดเองอ่ะ มันคงไม่คิดว่าตัวมันเองเลวร้ายอะไรหรอก มันก็แค่ทำไปอย่างนั้นน่ะ อิดจะตื่นขึ้นมากินแล้วก็มาล่าประมาณหนึ่งปีครับ หลังจากนั้นมันจะเข้าสู่ช่วงจำศีลแล้วก็หลับไหลยาวนานถึง ยี่สิบเจ็ด ปี พลังและความสามารถของอิด อิดใช้พลังเหนือธรรมชาติและพลังจิตระดับสูงครับ เพื่อควบคุมการรับรู้ของผู้คนในเมืองเดอร์ลี่ มันทำให้คนทั้งเมืองอ่ะเฉยชากับเหตุการณ์ที่เลวร้าย ไม่สนใจไม่ตั้งคำถาม แล้วก็มองข้ามทุกเหตุการณ์ที่คนเหล่านั้นเห็นครับ เหมือนกับว่ามันเป็นเรื่องเล็กๆอ่ะ ตัวอย่างก็เห็นได้ทั่วไปเลยครับ อย่างการฆาตกรรมต่อเนื่อง เด็กหายเป็นจำนวนมาก แต่ผู้ใหญ่กลับไม่รู้สึกอะไรเลย หรือว่าจะต้อง take action ทำอะไรกับบางอย่างที่มันเกิดขึ้น เหมือนจิตของพวกเขาอ่ะถูกสะกดให้ลืม แล้วก็ยอมรับในสิ่งที่เกิดขึ้น ด้วยพลังอันนี้ อิดจึงสามารถล่าเหยื่อได้อย่างต่อเนื่อง โดยไม่มีใครสนใจครับ แต่มันก็ไม่ได้ทำให้เมืองเดอร์ลี่ล่มสลายนะ แอดไมล์ว่ามันแอบอยู่เบื้องหลังทำให้เมืองเจริญขึ้นด้วยซ้ำ ประมาณว่าถ้าเมืองเดอร์ลี่เติบโต อยู่ดีกินดี ก็เหมือนกับว่าอิดมีบุฟเฟ่ให้กินแบบไม่มีวันหมดครับ พลังจิตของอิดอ่ะมันรุนแรงถึงกับว่าสามารถควบคุมการกระทำของคนบางคนได้โดยตรงครับ ตัวอย่างก็เฮนรี่เนี่ยแหละ ไอ้เจ้าหนุ่มคนเนี้ยมันเคยเป็นนักเลง แล้วก็ถูกอิดเหมือนกับว่าควบคุมจิตใจให้ฆ่าพ่อแล้วก็เพื่อน อีกทั้งพอเวลาผ่านไป ยี่สิบเจ็ด ปีนะครับ เฮนรี่ก็ยังสามารถโดนเจ้าอิดอ่ะควบคุมได้อยู่ แอดไมค์คิดว่าคนที่จิตใจอ่อนแอหรือว่าแตกสลายไปแล้วอ่ะน่าจะมีจุดอ่อนในจิตใจครับ จนอิดสามารถแทรกตัวเข้าไปอยู่ในนั้นได้ พลังของมันน่ะยังสามารถสร้างภาพลวงตาที่มีทั้งผลกระทบจริงๆบนโลก หรือไม่มีผลกระทบมันก็ทำได้นะครับ เท่าที่แอดไมค์สังเกตนะครับ การสร้างภาพลวงตาของอิดอ่ะไม่มีขีดจำกัดนะ ว่าสร้างได้กี่แบบหรือสร้างได้เท่าไหร่ มันสร้างได้หมดเลย หลักๆที่มันใช้ก็คือเพื่อปลูกฝังความกลัวให้กับเหยื่อ ซึ่งหมายความว่าภาพลวงตาที่เห็นต้องสมจริงมากๆ จนแทบจะแยกไม่ออก ทั้งรูป รส กลิ่น เสียง มันทำได้หมดครับ ตัวอย่างก็เลือดที่ตกค้างอยู่ในห้องของเบเวอร์ลี่ คนที่เห็นจะมีแค่เธอกับเพื่อนๆ แต่ผู้ใหญ่อะมองไม่เห็น เหมือนกับว่าคนที่เห็นน่ะมันต้องเลือกแล้วว่าจะต้องเห็นหรือว่าเป็นเหยื่อครับ หรือไม่ก็มันอาจจะไม่ได้สร้างภาพลวงตาแบบตรงๆก็ได้นะ แต่อาจจะฝังเมล็ดพันธุ์แห่งความกลัวเข้าไปในสมองเข้าไปในจิตใต้สำนึก เลยเป็นเหตุผลว่าทำไมบางคนถึงเห็น บางคนถึงไม่เห็นครับ เทเลคิเนซิสสามารถทำให้วัตถุไม่มีชีวิตตกลงไปหรือว่าลอยไปมาได้ ไม่ก็โชว์อภินิหารทำนู่นทำนี่เครื่องไฟฟ้าติด ล็อกประตูเองมันทำได้หมดครับ การควบคุมสภาพอากาศ เท่าที่ดูอ่ะมันสามารถควบคุมได้แค่ในเมืองเดอร์ลี่นะ เวลามีเหตุการณ์อะไรแปลกประหลาดฝนตกฟ้าร้องมันทำได้หมดครับ teleport อิดสามารถ teleport ไปยังตำแหน่งใดก็ได้ในเมืองเดอร์ลี่ แต่ดูเหมือนว่ามันจะไม่สามารถออกจากเมืองได้ครับ ซึ่งอาจเป็นเพราะอย่างที่บิลเคยว่าไว้ เดอร์ลี่ก็คืออิดและอิดก็คือเดอร์ลี่ เหมือนกับว่าตัวตั้งต้นมันอยู่ในใต้ดินนี้ครับ แล้วอาณาเขตก็น่าจะกว้างประมาณเดอร์ลี่เนี่ยแหละ แอดไม่รู้ว่าถ้ามันอยากย้ายเมืองหรือว่าย้ายถิ่นฐานน่ะมันสามารถเคลื่อนย้ายได้ไหม พละกำลังเหนือมนุษย์ สามารถฉีกหัวและแขนขาของมนุษย์ได้อย่างง่ายดาย ความเร็วเหนือมนุษย์ บิลเคยพูดไปว่ามันสามารถเคลื่อนที่ได้ด้วยความเร็วสูงมาก แต่ด้วยความนิสัยกวนตีนของมันน่ะ บางทีมันก็เดินช้าๆครับ ที่คุณเห็นข้างหลังอ่ะนั่นอิดนะ มันกวนตีนใช้ได้อ่ะ ความสามารถต่อมาที่แอดไมล์ว่าอันตรายที่สุดของมันนะครับ คือการหลอกล่อเหยื่อ อิดมักใช้วิธีหลอกเหยื่อด้วยจิตวิทยา บางทีก็ล่อให้คนเข้าใกล้ด้วยการแสร้งทำเป็นมิตร หรือทำให้เหยื่อเชื่อว่ามันจะช่วยเหลืออะไรบางอย่าง ตัวอย่างก็จอจี้ครับ โดนหลอกเข้าไปใกล้ๆ แล้วก็งับซะแตกเลย ในเวอร์ชั่นภาพยนตร์ปี สองพันสิบเจ็ด กับ สองพันสิบเก้า เราจะเห็นว่ามันมีจุดอ่อนอยู่ครับ โดนผลกระทบโดยตรงจากอารมณ์ของเหยื่อ มันไม่สามารถทำอะไรคนที่ไม่กลัวมันได้ และจะอ่อนแอก็ต่อเมื่อเหยื่อเริ่มโกรธ กล้าที่จะลุกขึ้นต่อต้านมัน ความกล้าคืออาวุธเดียวที่จะต่อสู้กับเจ้าอิดครับ อย่างที่เราเห็นในภาค สองพันสิบเก้า กลุ่ม Loser Club ลุมด่าสาปแช่งจนตัวมันน่ะเล็กลงเรื่อยๆ ในที่สุดก็สามารถหยิบหัวใจของมันมาบีบได้ ในตอนจบมันถึงกับพูดว่าพวกเธอโตแล้วสินะ เหมือนเป็นการยอมรับแก๊ง Loser Club ครับ แม้อิดจะสามารถเปลี่ยนรูปร่างได้ทุกรูปแบบก็เถอะ แต่ดูเหมือนกับว่ามันจะถูกพันธนาการด้วยร่างนั้นเหมือนกันครับ ร่างของมันในฐานะ Pennywise ยังคงมีหัวใจเหมือนมนุษย์ ทั้งๆที่มันไม่ควรมีด้วยซ้ำครับ เวลาโดนโจมตี มันก็ไม่ควรจะรู้สึกอะไรด้วยซ้ำ อิดมีนิสัยอยากเอาชนะชอบความตื่นเต้นและท้าทาย มันน่ะจงใจให้แก๊ง Loser Club กลับมาที่เมืองเดอร์ลี่ และวางแผนให้ความหวังเกี่ยวกับการทำพิธีเพื่อหลอกล่อว่าถ้าทำพิธีสำเร็จนะ จะสามารถปราบเจ้าอิดลงได้ แต่ในความเป็นจริงแล้วอ่ะเคยมีกลุ่มก่อนหน้านี้พยายามทำพิธีที่ว่าครับ แต่ก็โดนเจ้าอิดเนี่ยแหละ ตลบหลังฆ่าซะเฮี้ยนเลย แต่เผอิญแก๊ง Loser Club ทำได้ครับ แล้วคุณจำที่แอดไมล์บอกได้ไหมครับ ว่าอิดสามารถตั้งท้องได้ อันนี้มันเกิดในปี หนึ่งเก้าแปดหก ครับ ในช่วงท้ายของเรื่อง แก๊ง Loser Club อะเจอความจริงว่า ไอ้ร่างแมงมุมยักษ์ที่พวกเขาเห็นน่ะ มันคือแมงมุมตัวเมียที่กำลังตั้งท้อง เบนน่ะพบหลุมขนาดใหญ่ที่เต็มไปด้วยไข่สีดำขนาดมหึมา แล้วพอเขาเหยียบไข่ใบหนึ่งแตก ก็มีของเหลวสีดำเหม็นเน่าปกคลุมไปทั่วรองเท้าเลย แล้วแมงมุมขนาดเท่าหนูอ่ะก็พยายามหนีออกมาครับ เบนจึงไล่เหยียบมันจนแหลก แล้วก็บดทำลายไข่ทั้งหมด แอดไมค์อยากจะถามทุกคนว่าคลิปนี้สนุกหรือเปล่าครับ ถ้าสนุกนะ มาทิ้งคอมเมนต์กันเยอะๆครับ เพราะว่าหัวข้อคอนเทนต์น่ะมันยังมีอีกเยอะแยะมากมายเลยครับ อย่างเอาตัวละครอิดไปเปรียบเทียบกับตัวตลกในเชิงจิตวิทยา ว่ามันทำยังไงถึงน่ากลัว หรือนิยายของสตีเฟนคิงอีกหัวข้อหนึ่งที่ชื่อว่า Song of Susanna กับทาสปีศาจทั้ง หก คลอตในนิยายที่โดนอิดควบคุมตนแรก และแอดหมายว่าตัวละครที่ชื่อว่าคลอตคือจุดเปลี่ยนที่สำคัญในเรื่องครับ หรือจะเป็นบ้านเวลเฮาส์ที่คุณเห็นในภาพยนตร์ มันมีเบื้องหลังแล้วก็ที่มาที่ไปนะครับ แล้วคุณจำชายที่ร้านขายยาได้ไหม ในนิยายอ่ะมันมีเรื่องราวอธิบายที่มากกว่าในตัวภาพยนตร์เยอะเลย หรือการฆ่าคนคนหนึ่งใน It Chapter ทูอ่ะที่คุณเห็นน่ะมันเอามาจากเรื่องราวจริงๆในประวัติศาสตร์นะครับ ไปจนถึงฆาตกรที่กินเด็ก หรือว่าเหยื่อความรุนแรงจากการเกลียดชังจากผิวสี อิดก็เล่นครับ ในนิยายมันจะมีอาณานิคมต้นกำเนิดนะครับ แต่ว่าสูญหายไปแล้วก็แทบไม่มีบันทึกทางประวัติศาสตร์เลย เรื่องนี้เป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นนะครับ ถ้าทุกคนอยากรู้เรื่องราวเหล่านี้มาทิ้งคอมเมนต์หน่อยนะครับ ในคลิปหน้าแอดไมค์จะเอาเรื่องที่น่าสนใจที่แอดไมค์เพิ่งพูดไปเมื่อกี้มารวมให้ทุกคนฟังครับ เอาล่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ช่วยกันกดไลค์กด sub กดกระดิ่งทิ้งคอมเมนต์ หรือว่าจะกด donate กด sub กด thanks ก็ได้นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ นึกถึงแอปสตรีมมิ่งนึกถึงเรา เอ็น เอฟ Streaming